รุ่นค่ะรุ่นรุ่นรุ่นอุ้ยงามลาย งามลายงามลาย
นี่แต่ปากขาวนั่น
ตัวปลาขาว ปุ่นปลาเต้นออก
ไปจ้อยไปเข่งอ่ะ
ปลาเค็งไปแล้วมั้
อืม
นั่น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 
นั่นปลาหลุดน้อยมาแล้ว
โอ้ปลาดุกน้อยมาแล้วปลาดุกน้อย
ปลาหลุดน้อยปลาหลุดน้อย
บ่
ว่าพอกินแล้วก็โอ้
ปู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 
ยตัดไปตองไปพร้อม
ดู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 
ไหนนี่ได้แค่ละเท่านี้ก็ดี
แต่ละบาท ปลาเค็งปลาขาวปลาซิว ตักบ่เป็นเตี่ย
โอ้ตักยังทีละ
มันได้เสียเวลาอีกแล้วโดน เออตัดมองไว้ได้พอเฮ็ดมองให้แน่
จ้า
ฮัลโหล
ค่ะพี่น้องมันรุ่นน้ำกุ้นกันรุ่นกันโอ้ค่ะ
เพียอยู่หนองทอนเพียไม่ยกสะดุ้งโอ้ยเพียคนได้หลายเพีย
สะออนปลาค่ะสะออนปลา
อยู่หนองทอนหาเย็นหนิงหาเย็นหนิงน่ะ
ค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ
หนองผู้ใหญ่ก็อยู่ผู้ใหญ่กับยายบางน่ะ
มวนลายมวนลาย
แต่ที่ไปบ้านก่อนแต่ที่ไปหาสะดุ้งก่อน
นี่ค่ะผลงานมื้อนี้
ว่าจังได
ลืมนะคะกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้นะคะพี่น้อง
พี่
มีแต่ตัวงามๆ
คืออย่างจังว่ามีคนตอบ
เป็นไง
เทเลย
น้ำมาน้ำมา
โทรหาบ่มีคนตอบ